เออเป็นแล้วใช่ไหม
อะไรองค์หญิง
หมายถึงเป็น
หมายถึงว่าเอาอกเอาใจผู้หญิงเป็นแล้วใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ก็พอจะเป็นแล้วพี่ค่ะพี่บิ๊กสอนมาแล้ว
อุ้ย ระดับปรมาจารย์ <laughs> คือว่าตั้งแต่หญิงเกิดมานะหญิงเนี่ยก็ยัง ไม่เคยต้องมือชายเลย ก็เลย
แน่ใจนะองค์หญิงไม่เคยต้องทวดมาสามแล้วนะ
เอาในเรื่องสิ
อ๋อ
คุณพลเรืองชัยจ๋า แล้วคนที่เขาจะมีความรักกันเนี่ยเขาก็ต้องมีการแบบว่าใกล้ชิดจะต้องมีการแบบ จุ๊บจุ๊บ หอมกันแบบนี้ใช่ไหมเพื่อเป็นการแสดงความรัก ขุนพลเรืองชัยพอจะสอนหญิงได้ไหม หอมมาหอม
อ๋อ ถ้าเป็นหอมแก้ม ก็เอาจมูก ไปชนที่แก้มนะพี่ค่ะ
เอาจมูกไปชนที่แก้มแค่นี้เหรอ
ใช่พี่ค่ะ
โอ้ยเท่าที่หญิงศึกษามาเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหอมแบบเด็ก
แล้ว
ๆหอมแบบผู้ใหญ่เป็นไหม ถ้าไม่เป็นเดี๋ยวหญิงจะสอนให้ก็แล้วกันมาใกล้ๆจ้ะ หอมแบบผู้ใหญ่นะเขาก็จะต้อง หันหน้าไปแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มองแบบนี้นะ ก็เข้าไปใกล้ๆนะ เข้าไปใกล้ๆแล้วก็เข้าไปดู
เดี๋ยว
เป็นไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นึกว่าเล่นธี่หยด
มันเหมือนขนาดนั้นเลยไงล่ะ
นี่ไม่ใช่ผีปอบ
น่ากลัว
เขาไม่ได้มาสิงเขาจะมาหอม
นึกว่าผีชุดดำ
เฮ้ย
ตาโกรธเลย
นี่นะ
พะยะค่ะพะยะค่ะ
ก็จะต้อง
ยังไงพะยะค่ะ
ค่อยๆใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ เข้าไปที่ซอกคอแบบนี้นะ แล้วก็ ใส่ ใส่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 มันเป็ดใส่เด็ก
นั้นองค์หญิงก็มีผัวเป็ดพะยะค่ะ
จะบ้าหรือไงแค่แนะนำเปรียบเปรยให้ฟัง
อ๋อ
อ่า ก็เดี๋ยวกระหม่อมฉันก็คงจะต้องค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะพี่ยะค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะพี่ยะค่ะ
ได้เลยจ้ะ วันนี้หญิงพร้อมจะเสียตัวแล้ว
ทำไม่ต้องกลัว
เขินจังเลย
ข่มไว้ก่อน
ดีใจ
ตื่นเต้น
จะได้เมีย มาเคียง ข้าง
ไหน เราใช้ว่า อย่า
องค์หญิงเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เขินอ่ะ
พอรักนาง ปักดวงใจ ใครไม่เท่า
ตายแล้ว
เป็นไรหรือเปล่าองค์หญิง
ชอบความรุนแรงก็ไม่
องค์หญิงไหวไหมเนี่ย
ชอบมาก
เพื่อเคียงคู่ อยู่ประคอง กับน้องสาว
ไหวไหมองค์หญิง
ซาดิสแบบนี้ชอบ
อดอยากมาจากไหนเนี่ย
โอ้โห
รักเจ้า เหนือยิ่ง
จะมีผัวต้องเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าสิ่งใด
เจ็บก็เจ็บ อร่อยก็อร่อย พอแล้ว เอา โอ้ย
ทนไม่ไหวเหรอพี่
ไหวจ้ะ ถูกฟันศอกตอกด้วยเขา เราต้องไหว
เขาทน
ไหวจ้ะ
เขาเป็นคนทนอยู่แล้ว
เพราะรักจริง คือพี่ สีทนได้
เห็นไหมเพราะเขารัก
ถึง จะตับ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 แตกตายก็อยาก ลอง พร้อมแล้วจ้ะ
แล้ว
โอ้โห
องค์หญิง เอาวิวแชร์สักคันไหม
ไม่เป็นไรหญิงยังไหวอยู่
ยังไหวนะองค์หญิง
จ้ะโอ้โห ตีสักกะมาเก้าหมาแตกหมดเลย
นู่นขุนพลไปนู่นแล้ว
คุณพลเริงชัยรอหญิงก่อนนะ